เปิดภาพล่าสุดน้ำท่วมเชียงรายแม่สายอ่วมดินโคลนเต็มถนนบ้านเรือนประชาชนรถยนต์จอดเสียหายเพียบเตรียมทำความสะอาดข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนค่ะผู้สื่อข่าวได้รายงานนะคะว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ภาพในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายหลังประสบอุทกภัยน้ำท่วมหนักโดยได้ระบุข้อความค่ะว่าแม่สายวันนี้ สิบสี่ กันยายน หกเจ็ดเริ่มทำความสะอาดเมืองเวลา เก้านาฬิกาขอความร่วมมืองดจอดรถตลอดถนนพหลโยธินสภ.แม่สายถนนเทศบาลหกซึ่งภาพดังกล่าวเป็นภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นหลังจากระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วมีดินโคลนและรถยนต์ที่จอดพังเสียหายซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมเข้ามาทำความสะอาดเมืองในวันนี้นะคะทั้งนี้เมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาค่ะสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีและภูมิสารสนเทศหรือจิสด้าได้เผยภาพวันที่ สิบสอง กันยายนจากดาวเทียม ดี โอ เอส สอง แสดงให้เห็นมวลน้ำท่วมที่อยู่ในพื้นที่อำเภอขุนตาลอำเภอเทิงและอำเภอเมียงรายจังหวัดเชียงรายโดยมวลน้ำที่ปรากฏเป็นสีน้ำตาลเป็นน้ำไหลที่พัดพาเอาตะกอนดินไหลเข้ามาท่วมในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกษตรกรและบางส่วนของบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมน้ำซึ่งเห็นได้ชัดจะซึ่งเห็นได้ชัดเจนจากความละเอียดของดาวเทียมขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนฉบับที่ห้าเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนฉบับที่ห้าซึ่งมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกเจ็ด โดยระบุว่าในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด กันยายน หกเจ็ด ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งโดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ